ปุ่นครับ พี่ฝนมาถามเร็วญี่ปุ่น
อยากรู้จังเลยอ่ะ
<laughs> ครับ
อยากรู้ว่าทำไมน้องถึงต้องชอบเขินพี่เนทอ่ะ
คือเจเจอ่ะเป็นคนขี้เขินผมตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วครับผม <laughs> ใช่แล้วก็ผมรู้สึกว่าจริงๆก็เป็นเสน่ห์ของน้องนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมก็ชอบอะไรที่แบบ ไม่ได้แบบสู้คนหมายถึงว่าถ้าเราแกล้งเขาเขาจะแบบสู้เรากลับอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออพอเราแกล้งเขาเขาก็เขินเพราะเรารู้ว่า เรารู้วิธีการที่ทำให้น้องเขาเขินนะครับผมแต่ว่าตอนนี้น้องก็ยังสู้หน้าผมไม่ได้ก็ต้องรอดูว่าถ่ายทำซีรีส์แล้วจะกล้าไหมแต่ถ้าไม่กล้าก็คงโดนผู้กำกับว่า
ไม่อะไม่ใช่คืออยากรู้ว่าที่พี่เนทบอกว่ารู้วิธีที่ทำให้น้องเขินคืออะไรอ่ะทำไมเขาถึงเขิน
<laughs> ทำไมถึงเขินจริงๆผมก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าน้องอะเป็นคนที่แบบกล้าเล่นแบบเนี้ยกับคนอื่นเหมือนกันแต่กับผมอะ พอผมสู้เหมือนกับกล้าที่จะไปทำเข้าหาอย่างเงี้ยน้องเขาจะเขินผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมรู้วิธีการทำให้น้องเขินใช่
อ่ะอาทิ
อาทิ
อย่างเช่นแบบว่าเนี่ยเรารู้แล้วว่าถ้าเราทำแบบเนี้ยเขาจะมีอาการเลย
มองตาเขาครับ อย่างเช่นเหมือนผมมองตาพี่ฝน <laughs> เราเล่นเราเล่นอ๋อ
โอ้
อ๋อแซวแซวแซว
เออก็คือ
ครับ
เขาเขินความหล่อของเรามุมไหนที่มันหล่อสุดพี่ขอมุมนั้นหน่อย
โอ้ย อันนี้ไว้เก็บไว้ไปถามเจเจได้ไหมครับเพราะว่าผมก็ไม่กล้ามั่นใจว่าตัวเองหล่อ <laughs> เหมือนกัน
เราชอบหันหน้าไหนไปหาน้องเราชอบหันยังไงไปหาน้องเขาถึงแบบต้องแบบไม่ไหวแล้ว
พอครับ ผมชอบมองแบบก็มองตาเขาหน่อยครับผมเพราะว่าผมก็ชอบแกล้งบอกเจเจมาพี่ขอมองตาหน่อยอย่างเงี้ยใช่น้อง
ตาพิฆาตเหรอ
ไม่ ไม่รู้ว่าพี่ข้ามไหมแต่ว่าผมว่าผมก็ทำให้น้องเขินได้ครับผม
ได้ไหมได้ไหม
ต้องไปดูต้องไปดูต้องไปดูซีรีส์ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นมันหวานมากแค่ไหน
เออญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรอครับจริงๆญี่ปุ่นหวานมากแค่ไหนก็ อยู่ด้วยกันนี่แหละอยู่ด้วยกันสองคนหมายถึงว่า ปกติแล้ว
ไปสี่คนค่ะ
เอาไปสี่คนไม่หมายถึงว่าเวลาเราพักผ่อนครับผมใช่เราก็จะนอนด้วยกันสองคนเพราะว่าเหมือนกับเขาก็มีห้องให้จำกัดเราก็เลยต้องอยู่ด้วยกันครับผมใช่แล้วก็แต่ว่าพอมีเติ้ลเฟิร์สมาด้วยก็สนุกสนุกอีกแบบนะครับผมเพราะว่าเหมือนกับว่า ก็เหมือนกับได้ไปกินข้าวช้อปปิ้งถ่ายรูปด้วยกันครับผมใช่ผลัดกันถ่ายรูปครับผม